สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมอีกแล้ววันนี้ จะมาให้ดูเหรียญโบราณนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้นะครับ มาดูเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ก่อนนะครับ เดี๋ยวนะครับเลือกอันดีๆก่อน นี่ครับ อันนี้จะเป็นพระเศียรเล็กนะครับ พระเศียรเล็กจะเป็น หน้าตาแบบนี้ครับเนี่ย มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ครับ ก็คือหันหน้าออกข้างๆนิดนึงนะครับส่วน พระเศียรใหญ่ก็เป็นหันหน้า
ว้าย
ก็คือแบบ
หมา
หันหน้าเข้าไปนิดนึงนะครับแต่นี่หันหน้าออกนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว นี่ครับพระเศียรเล็ก ยี่สิบห้าสตางค์นะครับอันนี้ ลองหันมาแบบนี้นะครับนี่หยิบเหรียญขึ้นมาแล้วลองหมุนแบบนี้นะนะครับ ถ้า พระเศียรของ รัชกาลที่เก้าเนี่ยครับลงพื้นเนี่ยเขาเรียกว่า
ตาดูหมอลำ
พระเศียรกลับนะครับ
ตาดูหมอลำ
แต่ถ้าหันมาแล้ว มันไม่กลับนะครับเขาก็เรียกว่าพระเศียรตรงนะครับ
นี่กำลังอ้วนๆ หน้าหนูเป็นวัวนะ
มาดูยี่สิบห้าสตางค์กันนะครับ เอ้ยไม่ใช่ยี่สิบห้าสตางค์นะครับขออภัยนะครับ ห้าสิบสตางค์นะครับนี่ ดูด้านหลังก่อนเลยนะครับนี่ ห้าสิบสตางค์นะครับ พระเศียรเล็กเหมือนกันนะครับ เหรียญที่อยู่ในนี้นะครับ พระเศียร มีพระเศียรใหญ่นะครับแต่ว่าส่วนมากจะเป็นพระเศียรเล็กนะครับที่มีเยอะสุดอยู่ในนี้นะครับ
อะไรนะ
นี่ครับ ต่อไปมาดูเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับพระเศียรเล็ก เป็นพระเศียรเล็กนะครับแล้วก็ พระเศียรกลับเหมือนกันครับนี่ เหรียญหนึ่งบาท ต้องดูที่ตรงนี้นะครับนี่ เดี๋ยวนะครับ ต้องดีต้องดูที่พศนะครับถึงจะเป็นของแร แต่นี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ เห็นหรือเปล่าเขาเนี่ย อ่าผมเห็นละ สองห้าสี่แปด นี่ครับสองห้าสี่แปด เนี่ยนะครับจะต้องเป็นแบบนี้นะ ผมรับซื้อนะครับ เหรียญละร้อยถึงพันขึ้นไปนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญห้านะครับมาดูเหรียญห้าพระเศียรเล็กนะครับนี่ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับนี่ รัชกาลที่เก้านะครับพระเศียรเล็ก เป็นพระเศียรกลับด้วยนะครับ เรามาดูพศกันนะครับ สองห้าสามเจ็ดนะครับสองห้าสามเจ็ด แต่นี้ไม่ใช่พศที่มันแลๆนะครับ คำว่าแลเนี่ยนะครับหมายถึงของที่มันดีๆนะครับเขาเรียกว่าแลกัน มันไม่ใช่พศแลนะครับมันเดี๋ยวมันจะมีอยู่บางเหรียญนะครับ แต่ในนี้ไม่มีนะที่ว่าเป็นพศแลนะครับ ผมพูดถึงเหรียญอื่นนะครับ เอามาดูเหรียญสิบแบบธรรมดากันก่อนครับ แต่เป็นพระเศียรเล็กนะ เราจะอยู่ในเรื่องของพระเศียรเล็กก่อนนะครับ เนี่ยครับเป็นเหรียญสิบบาทเป็นพระเศียรกลับนะครับ ถ้าเป็นของรอสิบนะครับจะเป็นรูปไอ้ธรรมจักรอย่างนั้นนะครับ เนี่ยนะครับพระเศียรกลับ มาดูเหรียญสิบไม่ธรรมดานะครับ เนี่ยนะครับอันนี้ผมรับซื้อเป็นแสนเลยนะครับนี่ ไม่ถึงแสนนะครับ ผมลืมไปว่าเหรียญนี้ผมไม่ได้ขายถึงแสนนะครับผม
หนูเลย
เอาประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งพันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ แต่นี้เป็นพระเศียรตรงนะฮะ พระเศียรตรงแต่ก็มีการเอียงอยู่นิดนึงนะครับนี่ นี่อันนี้มันมันตรงอยู่ใช่ไหมพอหันมานี่มันเอียงเอียงนี่นะ
เอาแล้วบนที่ หนูไปบนแทนได้ไหม
มาดูพระเศียรใหญ่นะครับมาดูพระเศียรใหญ่
เสียเวลาดิหมา อ๋อจุดทูปเท่าไหร่
พระเศียรใหญ่คือแบบนี้นะครับนี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะครับพระเศียรใหญ่
ให้เอ่ยชื่อถึงนะดิ
พระเศียรใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้นั่นแหละครับ อันนี้
อ๋อ
อันนี้นะครับคือพระเศียรเล็กนะครับอันนี้คือพระเศียรใหญ่ แต่อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดนะครับ เนี่ยนะครับพระเศียรเล็ก นี่พระเศียรใหญ่นะครับนี่ เขาเรียกพระเศียรใหญ่นะครับอันเนี้ย ส่วนอันนี้พระเศียรเล็ก นะครับ แต่ในบ้านผมเนี่ย เหรียญนี้นะครับที่แรสุดแล้วนะครับ เพื่อนพ่อให้ผมมา
เพิ่นบ่ให้หรอก
เป็น
เพราะว่ามันผิด มันบ่ตรง เพิ่นหาซื้อนามสกุลนี้บ่เจอ
เป็นเหรียญสิบช้างนะครับ เพื่อนบอกว่าตัวเองเนี่ยมี
บ่เจอ
อยู่ที่บ้านนะครับ เป็นกระปุกเลยครับ เต็มกระปุกเลย
มันมีทะเบียนราษฎร์มันบ่มี
เนี่ยครับ เพื่อนให้ผมนะครับ จาก ราชพิธีการ
แค่เว้าขึ้นมาก็มุดมุดสารแล้ว
จนาภิเษกนะครับ ราช พิธีกาญจนาภิเษกนะครับ นี่เป็นเหรียญ
หาไปเถอะเปิดบัญชีหนังมาหาไปแต่ก็บ่เห็น
ลัก ลักษณะของเหรียญนี้นะครับ จะมี
เห็นแต่บักกฤษดาหัวล้านที่ว่าสินะ
มีทำมีรูปวงกลมอยู่ตรงกลางนะครับ แต่อันนี้ขออภัยนะครับ ผมไม่รู้นะครับ ว่ามันเรียกว่าอะไร แล้วก็จะมีช้างอยู่สองด้านนะครับ มีฉัตรนะครับ มีฉัตรสองด้าน เหรียญในลักษณะแบบนี้นะครับ มันมีทั้งเหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญสองบาท เหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญลักษณะที่เป็นช้างแล้วก็เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่เก้าแบบนี้นะครับ ก็วันนี้ก็เอามาให้ดูแค่นี้กันนะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ได้หานะครับ เดี๋ยวมันจะมีแบงค์โบราณอีกนะครับ ผมจะเอามาให้ดูนะครับ เอาวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่
หนูบ่เลี้ยงน่ะนะ
บ๊ายบายแล้วนะครับ ไปแล้วครับ